รู้หรือไม่ในอุตสาหกรรมโคนม ปัญหาสำคัญอันดับหนึ่งของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิตน้ำนมทุกประเทศทั่วโลก คือโรคเต้านมวัวอักเสบ ที่ทำให้เกษตรกรสูญเสียรายได้ถึง 1,500 ถึง 2,000 ล้านบาทต่อปี สาเหตุเพราะเมื่อถึงเวลาทำความสะอาดเต้านมโค เกษตรกรส่วนใหญ่มักใช้ยาปฏิชีวนะ หรือนำยาฆ่าเชื้อที่เตรียมจากสารเคมี เมื่อใช้เป็นระยะเวลานาน ก็จะทำให้เกิดสารตกค้าง หากรักษาช้าก็จะเกิดการอักเสบจนทำให้โคนมไม่สามารถผลิตน้ำนมได้อีก หรือแม้กระทั่งทำให้เกิดเต้านมบอดในที่สุดครับ ผลิตภัณฑ์ของเราได้เล็งเห็นศักยภาพของสมุนไพรไทย ว่ามีสรรพคุณสามารถฆ่าเชื้อได้ จึงเกิดการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อป้องกันโรคเต้านมวัวอักเสบที่สามารถฆ่าเชื้อก่อนเกิดโรคได้ และมีการทดสอบกับแม่โคจริงทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Herbal Cow เป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์ฆ่าเชื้อเต้านมวัว เพื่อป้องกันโรคเต้านมวัวอักเสบภายใต้แนวคิด สมุนไพรปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง อีกทั้งยังได้รับการจดสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรอีกด้วย จุดเด่นของ Herbal Cow นอกจากจะช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียที่พบได้ในน้ำนมแล้วนะครับ ยังมีกลิ่นหอมและระเหยได้ง่าย มีความหนืดน้อย สามารถไหลเข้าสู่ท่อนมวัวได้ง่าย ปริมาณใช้ไม่เยอะ ไม่ระคายเคือง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างในน้ำนม เหมือนยาฆ่าเชื้อจากสารเคมี อีกทั้งยังช่วยลดอัตราการเกิดการติดเชื้อในครั้งใหม่ได้ถึง 50% ที่สำคัญยังสามารถลดการนำเข้ายาปฏิชีวนะจากต่างประเทศได้อีกด้วยครับ กลุ่มเป้าหมายหลักของ Herbal Cow คือธุรกิจฟาร์มโคนมขนาดใหญ่นะครับ เช่น ฟาร์มโชคชัย ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก กลุ่มเป้าหมายรองก็คือธุรกิจฟาร์มโคนมขนาดเล็ก เช่น ครัวเรือนที่เลี้ยงโคนม ร้านขายอุปกรณ์ปศุสัตว์ในชุมชนต่างๆครับ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ Herbal Cow ยังสะดวกต่อการใช้งาน มีวิธีใช้ที่ทำให้เกษตรกรเข้าใจง่าย และง่ายต่อการนำไปใช้ อีกทั้งยังสามารถสอบถาม call center เกี่ยวกับวิธีการใช้งานได้เสมอครับ มีบริการติดตามผลหลังการใช้ผลิตภัณฑ์ นั่นก็คือบริษัทจะมีการตรวจโรคเต้านมวัวอักเสบให้เกษตรกรฟรี และรับประกันว่าโคนมจะไม่เป็นโรคเต้านมวัวอักเสบซ้ำอีก รวมไปถึงการรับประกันตัวผลิตภัณฑ์ หากมีการชำรุดหรือคุณภาพไม่ได้มาตรฐาน มีตะกอนตกค้าง สามารถเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ได้ทันทีครับ